กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพื่อพอเที่ยงเองมื้อนี้ก็เดินทางมาหาลุงเต็บลุงเต็บครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมา ลุงบอกว่าวิ่งสามบนว่าสั่นแต่เลขจับคู่เพิ่นบ่ให้บ่เข้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมา แต่ได้ยินเพิ่นว่า มีคนมีผีมีสิ่งลี้ลับนี่ครับที่บอกเพิ่นศูนย์สามลางกับหกเจ็ดห้าบนแต่เพิ่นว่าเขาตั๋วเพิ่นเลยบ่เว้าสู่พอเที่ยงฟัง ฉะนั้นแล้ว มื้อนี้ ไปฟังเบิ่งครับลุงเต็บว่าเพิ่นตั๋วแนวใดและเลขงวดนี้จะให้พี่ให้น้อง ไปเบิ่งเป็นแนวทางเป็นตัวใดเฮาก็ต้องไปฟังจากปากลุงเต็บพร้อมกันครับผมเนาะตอนนี้พอเที่ยงยืนอยู่หน้าบ้านของคุณพ่อรัฐครับผมของพ่อรัฐที่ลุงเต็บเพิ่นมาเฮ็ดบ้านให้พ่อรัฐเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังจากปากลุงเต็บพร้อมกันเลยครับผมเนาะ
อะไร แต่เขาจะให้มาอีกอย่างทางหนึ่ง
โอ้เพิ่นให้มาทั้งบนทั้งล่าง
เออเขามาให้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าข้างล่างออกบนบนออกล่าง
แต่ แต่ว่าลุงคิดว่าเขาตั๋ว
เออแล้วว่าเขาตัวบอกว่าเคยเขาตัวมาแล้วนะ
โอ
ก็ตัวเลยเล้ยลุงมาซื้อ บัดนี้มันเลยมันเมื่องบแล้วบัดนี้คอยว่าโอ้ยฟันว่าเห็นเงินเก่าเนาะเงินเก่านั่นเลขที่มันศูนย์สาม บัดนี้คอยที่หกศูนย์สามเจ็ดศูนย์สาม คอยเลยบ่ได้ซื้อมันมันเกินแล้วเลยก็ไม่ได้ซื้อเลย
สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับลุงเต็บ
ครับ
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาอยู่บ้านคุณพ่อรัฐคือเก่าครับผมท่านผู้ชมเพราะว่าลุงเต็บเพิ่นยังมาเฮ็ดบ้านให้คุณพ่อรัฐอยู่เนาะก็เลยมาติดตามอยู่ที่ที่ทำงานครับผม มาติดตามอยู่ที่ทำงาน มาสอบถามเบิ่งก่อนเฮาจะเห็นตัวเลขที่ว่า ลุงเต็บเพิ่นไปนั่งสมาธิเอาอยู่ที่วัด อยู่ทั้งผู้หยังก็ลุงเหรอ
เงินไกล
ผู้งอนไก่ <laughs> เพราะว่าลุงลุงเราไปค้นว่าวไว้ครับผมพอเที่ยงกับจับจุดว่าเที่ยงเนาะ <laughs> ขออนุญาตติดไม้ให้ลุงกันเด้อครับผม
เอาเลยเลย งวดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นว่า เพิ่นพาไปคนเฮ็ดเฮ็ดงานเนาะบัดนี้เพิ่นไปพาไปเฮ็ดงานไปหาคนอันนั้นกระชาย ก้นได้กองหนึ่ง ก้นเอาไว้ในหน้า
ก้นก้นดินทราย
บอบอกระชาย
กระชาย
กระชาย
โอ้กระชายที่เขาไปเฮ็ดน้ำยากระปุ้นนั่นบ่ครับ
อ่า นั่นละ อันอันขิงแต่กระชายกับขิงนั่นละ
อ๋อครับผม
มันโตเดียวกัน
อืม
เอ่อ ก้นก้นใดอยู่กองหนึ่ง บัดนี้เพิ่นว่าก้นใดกองหนึ่ง
ลุงก็มาแปลติล่ะ
เออบัดนี้
มาแปล
ก้นไปเนาะได้ได้กองหนึ่งเพิ่นว่าซ้ำนี่ละบ่ต้องเอาหลายอ้าวคือว่าเอาหน่อยแท้คือว่าเอาเอาแต่หนึ่งกองก็พอ
เอากองเดียวก็พอ
เออกองเดียวก็พอ แต่ว่าคอยตีเป็นเลขนะเก้าห้าล่างอย่างเดียว
พุ่น
ฟังมึงทีล่ะ
เก้าหาล่างอย่างเดียว
ฟันอยู่ดินใต้ลิ้นฟ้าคุณมึงล้อกับคอมเมนต์
ล่างอย่างเดียว
เก้าหาล่างอย่างเดียว
เออล่างอย่างเดียวแต่กลับได้ไม่ใช่คืนบน อืม
แต่ว่าลุงเต็มหูจักว่าว่าผู้ใดที่ว่าให้ให้คนเอาแค่กองเดียวก็พอ
บงฮู้ตัวนี้
แล้วเป็นหยังกองเดียวคือสิว่าเก้าหา
เอากองก็เป็นเก่าตัว มันอยู่ในหน้ามันก็หา ที่แบบง่ายๆ
เออหน้ามันหาฟังฟัง
โอ้หน้าหน้าเป็นหา
เออหน้าเป็นหา
ฟันเห็นบางทีฟ้าแต่ว่าศูนย์
กองก็เก้า
เออ
สามเลยขึ้นหน่อย
อืมครับผม
มันง่ายๆได้แต่ว่าบอกว่า เขาบอกยังไงคอยคงฮู้หมดแล้วล่ะตั้งแต่ตะกี้มานะ
หน้าเขาว่าแปลว่าหนึ่งแปลว่า
ครับ
ครับแต่ว่า
ไปลองเบิ่ง
แต่ว่า
พ่อเอ้ย
มันมันหลายทีแล้ว บางหันเห็นบอกค่อยบอกอยู่ปีหนึ่งเนาะเลขค่อยก็นั่งอยู่จังซี่ล่ะค่อยบ่เฮ็ดหยังได
ครับ
หน้าเฮ็ดอยู่แต่บ่ได้หากินอยู่ปีหนึ่งให้เลขอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าถึกเกือบทุกงวดเลย
อืม
แม่นอีหลีเขาบอกปั๊บนี่ให้ซื้อปั๊บถึกทันทีให้บนออกบนให้ล่างออกล่างเลย แต่ค่อย
เอาให้ถามเนี่ยลุงเป็นหยังคือคิดว่าเพิ่นตั๋วเป็นเป็นหยังคือจังว่าคิดว่าเพิ่นตั๋วที่เพิ่นให้ศูนย์สามลางกับหกเจ็ดห้าบน
มันตัวโมเมนต์ภาษาเขมรว่าเป็นลอบ
บ่ฮู้ มันหลับ
บัดภาษาเฮาว่ามัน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 หลอกให้เฮาหลงว่า
ว่าให้ให้หลง
ล่างเป็นบนบนเป็นล่างนะ
เออบัดนี้เจ้าเด็กจิกี้มัน
อ๋อ
เขมรว่าเป็นลอบ
มันมันหลับ
โอ้เป็นรอบ
ครับ
เป็นลอบนั่นคือมันมันมันตัวล่างเป็นบนบนเป็นล่างเฮาเลยงง
อืม
โอ้เพิ่นเลย
มันเลยบ่ถือเลยให้ไปมันบ่ถือบัด
โอ้ลุงก็เลยคิดว่าเพิ่นตั๋ว
อืมเพิ่นว่าเพิ่นตัว
เออคิดว่าตัว
อ๋อ
แต่ว่าภาษาเขมรภาษาผีกับภาษาคนบ่เข้าใจกันมันเลย
ครับผม
มันเลยเป็นหลบ
อืม มันหลับมันเป็นหลับ
โอ้ยแต่ตามจริงให้ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่นอยู่
มันแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็เข้าใจอยู่แล้วแม้นจะบอกว่าเป็นล่างก็ตามเพิ่นก็ซื้อขึ้นบนขึ้นล่างคือเก่า
แม่นอยู่
เพราะว่า เอฟ ซี นี่เพิ่นจะซื้อทั้งบนทั้งล่างซื้อกลับไปกลับมาพร้อมตามที่พ่อเที่ยงเคยได้ยินจาก
แม่น
เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นบอกถึงลุงเต็บที่ว่ามันมาล่างก็ตามแต่ว่าบางคนอาจจะนักล่างอยู่แต่ก็ต้องซื้อบนนำ ก็ก็บ่น่าจะว่าเพิ่นตั๋วเนาะโอ้ยน่าเสียดายเด้เนาะน่าสิเว้าสู่ฟังนำแน่
ผม ผมว่าบ่ได้ผมก็ได้ยกห้าสิบบาทมันก็ได้กระทุนผมเลยบอกว่าบ่ได้อีหยัง
โอ้โห อีพ่อรัฐครับผมเพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่เนาะเพิ่นเพิ่นเป็นคนแปลให้ฟังนำเพิ่นว่าพอเที่ยงนี่ฟังลุงนักเที่ยงกับฟังบอกยังคือยังผู้หอนไก่นี่พอเที่ยงกับแปลจะโดนเติบ
บ่ว่าผู้ปกครองไกล
โอ้แต่ว่าลุงสิไปอีกอยู่แม่นบ่มัน
บ่บ่เพิ่นเพิ่นตัวนี้เขาอันนี้แล้วเขากำ
โอ้เพิ่นเข้ากรรม
อืมเขากำบ่ต้องไปเบียดเบียนเพิ่นดอก
โอ
อืม้เพิ่นเขากำก่อน
แต่ลุงลุงเต็บจะไปนั่งเอาอยู่ไสบัดนี้วันวันพระ
บัดอยู่เฮือน
นั่งอยู่เฮือนเลยแม่นบ่สื่อสารเอาเลยแม่นบ่
ว่าเพื่อนเพิ่นหลายหลังจะไปนั่งใส่เพิ่นบ่นอนเฮือนนำเมีย
สื่อสาร แต่ว่าผมผู้มันไกลทำนี่มันไกลโพด
อ๋อ
กองสลากคอยไปนั่งไปสองเทื่อแล้วเขาบ่ไปดอก
แต่ว่าให้แนวทางไปก่อนคือเก้าหา
เก้าหา เม็ดเดียวไม่ต้องกลับ
เก้า เก้าห้าห้าเก้า
ล่างอย่างเดียว
เนี่ยล่างอย่างเดียวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
พูดเน้นอีก
แต่มักเลขวิ่งลุงเตียบเราอยู่ครับท่านผู้ชมว่างวดก่อนเพิ่นบอกวิ่งสามบนว่าซั่นโอ้บ่เที่ยง แน่นอนดีๆวิ่งสามบน นาสิเอามาประกอบกันเนาะเพิ่นให้ศูนย์สามเลขวิ่งก็มาสามเลยโอ้น่าสิว่าบ่แม่นศูนย์สามมันจะอยู่บนบ่บ่เที่ยงก็บ่ว่าเนาะ ไปว่าเพิ่นตั๋ววันนี้
<laughs>
เพิ่นบอกมาถือก
เนี่ย คืออยู่ครับแต่ว่าเขมรเพิ่นซื้อเพิ่นก็ถือว่าคันว่าบนกับคือบนล่างขึ้นล่างนะก็เลยไปว่าตัวไปเลย
อ๋อ บอกครับลุงอ๋อ
อืม
เพิ่นว่าเนาะ
ก็ท่านคันคันบอก
เขมรส่วนมากสิซื้อหลายกว่าคน
บอกว่าเพิ่นบอกบอกให้ตรงๆ
อืม ครับ
คันบอกบ่ตรงบ่ต้องบอกนะค่อยบอกไปจังซี่เลยนะคันบอกให้เป็นตัวเลขเป็นเลขอยู่แต่ให้บนให้เป็นบนล่างให้เป็นล่าง
โอ้ อ๋อ
เพิ่นมาบอกที่ล่ะมัน
ว้า บ่บนบ่ล่างก็ตามถ้าว่าจะบอกตรงอย่างสี่ศูนย์สามเจ็ดห้านี่เนาะเนาะพ่อเนาะ ว่าแม่นสิว่าอยู่ล่างก็สร้างก็สิบื้นขึ้นบนคือเก่าเนาะ
<laughs>
พ่อพ่อพ่อรุ่นอยู่เนาะ
พ่อเนาะ แม่นครับ
ครับครับ
โอ้ยก็พ่อรุ่นน่ะเนาะแม่นสิว่าเออศูนย์สามอยู่ล่างเจ็ดห้าอยู่บนก็สร้าง
นี่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าอันอันเพิ่นว่าอันอัน ศูนย์เจ็ดนี่ล่างเด้อันตะเลียวเพิ่นว่าเพิ่นว่าผมตะลาวเนาะ
ครับ
ตะเลียวศูนย์เจ็ดเป็นล่างเด้ผมว่าเออเจ้าใส่ตะล่างไปก็จะคูณเอาดอกก็จะคูณบนนำ ผมมาใส่บนนำออกมานั่นเพิ่นเจ็บท้องตัวผม เพิ่นซื้อกว่าผมหลายนี่
ได้ยินอยู่เขาก็ได้ยินจากพวกประพูนประอ๋อยนี่แหละว่าลุงเต็บนี่เราบอกแม่นได้ว่าซั่นเอกเราคันได้บอกคือแต่ก่อนว่าเราขายของ ลุงเต็บสิไปซื้อนำเราอยู่เรื่อยบ่ประพูนแม่นบ่
แม่นอยู่
ได้คุยกันอยู่เรื่อยว่าแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ขายของเพิ่นเลยบ่ค่อยมาหาว่าซั่น
อ่า
ตามจริงเลขเพิ่นให้แม่นอยู่ว่าซั่น เนาะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ลุงเต็บให้ไปก่อนครับผมฝันว่า เป็นความฝันบ่ลุงความฝันเนาะ
เป็นความฝัน
ที่ว่าเพิ่นให้ว่าคนคนหัวกระซ้าย
อืมก็ใช่
ให้กองเดียว
กองเดียว
หลายคนนั้นก็บ่ให้
บอ
กองเดียวแต่ว่าลุงเต็บ ว่ากองก็คือเก่าครับท่านผู้ชมอยู่ทงหน้าเพิ่น
แต่ว่าหน้าที่ล่ะหน้าเป็นหา
หน้าก็แปลเป็นหา โอ
คันเฮาว่าสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดแล้วหาเข้าหนึ่งก็แล้วหน้ากันหนึ่ง
้ เนาะเนาะพ่อเนาะเป็นหยังว่ากองหนึ่งก็เป็นหนึ่งจังซี่เนาะ
หน้าที่เป็นหนึ่ง
บอ
แม่นบ่
ครับ
บอ
กองก็เป็นหนึ่งก็ได้กองก็เก้าก็ได้เพราะว่ามันมันพ้นกองเดียว
อ๋อครับผม
ก็จะเป็นหนึ่งได้แต่ว่าหน้าที่มันแปลกอีกทีว่าหน้านี่เป็นหนึ่งนี่ที่ละ โอ้เป็นหานี่มันมันมันแปลกไปที่ไหนมันนี่
อันลุงต้อมก็แปลหาคือกัน
โอ้แต่ว่าแต่ลุงเต็มว่ามันเป็นเก้าหาแม่นบ่
บ่
เก้าห้า
ครับหน้าเป็นหากองเป็นเก้าอันนี้ก็ฟังจากปากลุงเต็มเนาะครับผมเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเคย
ภาษาเพิ่นนั่นละ
ฝันคิวฝันแม่นจังซี่นะครับท่านผู้ชมงวดก่อนงวดที่ผ่านมาครับเพิ่นบอกสู่บ่เที่ยงฟังจังซั่นโอ้ย เอฟ ซี ถูกหลายแล้วครับท่านผู้ชมเนาะเสียดายแห้ง <laughs> อุตส่าห์วิ่งสามบนมาเต็มอัญญะเลยครับผมเพิ่นบอกว่าศูนย์สามมาลางหกเจ็ดห้ามาบนเพิ่นว่ามันก็เลยว่าเขาตั๋วบ่เพิ่นเลยบ่เว้าสู่ฟังว่าซั่นโอ้ ที่
เดี๋ยวยังยังไร
ที่เทเลขสองตัวนี้ไปได้อยู่ไสศูนย์สามกับหกเจ็ดห้านี่ลุง
บอกเพิ่นมาบอก
เพิ่นมาบอกอยู่เฮือนเลยบ่
บอกอยู่เงื่อน
อืม
ตัวนี้เลข กำลัง เพิ่นจะให้อยู่เพิ่นบ่ทันเว้านะเพิ่นจะให้อยู่
ครับโอ้โอ้งวดนี้ก็จะให้อยู่
จะให้อยู่แต่ว่า
โอ้ผู้ผู้บอกศูนย์สามกับหกเจ็ดห้านี่
แต่เพิ่นบ่ทันเว้ามันมีหลายคนอยู่
อืม
ของของข่อยนี่ข่อยสัมผัสได้คือว่าเจ็ดแปด องค์นี่แหละ
โอ้ครับผม
แต่ว่า ว่าจะเอิดเอาตัวใดนะเพิ่นตัวใดมันแม่นกว่าบัดตัวใดบ่แม่นนะ
ครับผม อื ม
บัดบอกให้เพิ่นเพิ่นให้มาซอยในเด้อว่าจังซั่นจังซี่
ห่วย แนวนี้งวดหน้าพอเที่ยงก็ต้องมาอีกแล้วพอเที่ยงว่าสิไป เบิ่งขันน้ำตาอันเลขน้ำตาเทียนอยู่ครับผมวันศุกร์นี้เนาะก็จะได้แวะมาหาลุงเต็บอีกครั้งหนึ่งครับผมท่านผู้ชมเนาะมาถามอีกครั้งหนึ่งหรือว่าก่อนหวยจะออกละพอเที่ยงต้องมาหาลุงเต็บอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่ามาสอบถามตัวเลขที่ว่าเพิ่นจะให้ ผู้ที่เพิ่นบอกงวดที่ผ่านมานี่ครับผมศูนย์สามกับเจ็ดห้าเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะเอาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงเต็บครับผม
ครับครับ
แล้วก็คุณพ่อ
ครับ
อีพ่อรัฐครับผมเนาะเจ้าของพื้นที่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมที่ให้อนุเคราะห์พื้นที่ให้พอเที่ยงในไทยถ้ำก็ขอบคุณลุงเต็บที่ให้
ครับผมครับครับครับ นำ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 ตาเทียนนี่ผมว่ามันแม่นอยู่เลย
ความฝันดีๆ ตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะเดี๋ยว
แม่นมาตลอด เขาตลอด
เอฟ ซี เดี๋ยวแอดมินของเฮา
แต่ว่าคนเฮา
สิเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอได้เบิ่งไปเบิ่งนำกันครับผม
มันอยากรวยโพดมันมันละลวก คันมันขยายความเอานั่น
ท่านผู้ชม ตัวเลขของลุงเต็บงวดนี้ยังบ่มีเลขวิ่งเด้อครับท่านผู้ชม ยังบ่มีเลขวิ่งครับลุงเต็บบอกว่าให้มาก่อนเก้าหา แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ลุงเต็บว่าโอ้ยย่านย่านเพิ่นว่ามาตั๋ว ตามจริงเพิ่นบ่ได้ตั๋วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแค่ว่าศูนย์สามอยู่ล่างหกเจ็ดห้าอยู่บน แต่ว่าเพิ่นว่างวดนี่ล่ะเพิ่นจะมาให้อีกอยู่เพิ่นจะมาบอกอีกอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกอาจจะเป็นวันพระนาก็ได้ครับผมท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพอเที่ยงมาติดตามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องอีกครั้งหนึงเนาะครับผมเนาะนี่ครับงวดนี้ก็คือเก้าหาตัวเดียวโคโลเลยเลขลุงเต็บก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชมเพื่อว่าท่านใดชื่นชอบตัวเลขของลุงเต็บเนาะครับผมเนาะมากกระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานกับตัวเลขของลุงเต็บนี่ก็ให้เป็นตัวเลขที่มันจ่อของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้มีโชคมีลาภกับตัวเลขลุงเต็บ ให้มันหมาน กันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวพอเที่ยงมาติดตามมาอีกคลิปหนึ่งเนาะครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับ